เมื่อหลัวเซินหยวนรู้ว่าลู่เจียเสียไปสะสางภารกิจที่ต้าถง ก็เลยเตรียมตัวที่จะเดินทางไปต้าถงในวันพรุ่งนี้ และเมื่อหลัวเซินหยวนได้ยินว่าในวังเกิดเรื่อง หลัวเซินหยวนก็รู้ว่าคนที่เกิดเรื่องจะต้องเป็นหยางหลิงแน่ๆ ซึ่งก็เพราะว่าหยางหลิงทราบข่าวว่าสีเว่ยถูกตัดศีรษะ จึงตัดสินใจที่จะสละชีพใช้ชีวิตของตนฟ้องร้องวังหยวน สำหรับหยางหลิงสีเว่ยเนี่ยเป็นขุนนางที่ไม่เคยทำเรื่องทุจริต ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อบ้านเมืองแล้วก็ประชาชน แต่สุดท้ายกลับพบจุดจบอันน่าอนาถราษฎรทั้งเมืองหลวงเนี่ยก็ต่างรู้ว่าใต้เท้าสีสวมเครื่องแบบขุนนางทั้งปี ซึ่งก็หมายถึงว่าสีเว่ยเนี่ยทำงานเพื่อราษฎรทั้งปี คือทำเพื่อประชาชนจริงๆ แล้วเวลาสีเว่ยเจอใครเนี่ยก็จะยิ้มกว้าง แถมเขายังชอบสั่งถั่วแระแล้วก็สุราอุ่นร้อน ความชอบของสีเว่ยเนี่ยก็มีเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นนี้เท่านั้น แต่พวกที่ฉ้อโกงทุจริตซื้อขายตำแหน่งขุนนาง ใส่ร้ายป้ายสีขุนนางอื่นกลับไม่มีผู้ใดกล้ากล่าวโทษ เพียงเพราะว่าอำนาจของพวกเขายิ่งใหญ่เกินไป จึงทำได้แค่ปล่อยให้คนเหล่านั้นใส่ร้ายขุนนางผู้จงรักภักดี ส่วนทางฮ่องเต้เนี่ยก็มีความโมโหแล้วก็รำคาญสะสมมาตลอดอยู่แล้วกับเรื่องนี้ พอหยางหลิงกล่าวว่าต่อให้ตายเนี่ยก็ยืนกรานจะฟ้องร้อง ฮ่องเต้เนี่ยก็เลยสั่งโบยไปยกหนึ่ง แล้วคนที่โบยเรี่ยวแรงก็ไม่ใช่ธรรมดา โบยลงหลังแต่ละครั้งล้วนสร้างความสั่นสะเทือนเสียหายถึงอวัยวะภายใน จนลมหายใจของหยางหลิงเนี่ยโรยริน จากนั้นหยางหลิงก็ถูกลากไปขังไว้ในคุก เหลือเซินหยวนที่รู้ข่าวก็รีบมาเยี่ยมหยางหลิง ซึ่งสภาพของหยางหลิงในตอนนี้ก็คือแย่มากๆ เนื้อแผ่นบนหลังเละยุ่ยจนเห็นกระดูก ใกล้จะตายอยู่ล้อมล่อ ซึ่งปกติแล้วการโบยมันก็ไม่ควรที่จะหนักขนาดนี้ ซึ่งแปลว่าการโบยครั้งนี้เป็นการลงมือโบยที่ได้รับคำสั่งมาอีกทีหนึ่ง แล้วพอเหลือเซินหยวนเดินไปข้างกายของหยางหลิง หยางหลิงก็เลยฝืนร่างกายกล่าวออกมาว่า ยังหลงนึกว่าฮ่องเต้จะทรงรับฟังบ้าง เหลือเซินหยวนก็เลยว่าขันทีที่อยู่ใกล้พระวรกายฝ่าบาทเป็นคนของว่างหยวน จะทูลรายงานอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพวกเขา สำหรับเซินหยวนแล้ว หยางหลิงเนี่ยช่างโง่งมนัก สีเว่ยไม่ควรเลือกคนที่โง่เขลาถึงเพียงนี้ แต่ก็เป็นคนผู้นี้ที่ยินยอมสละชีพเพื่อสีเว่ย และทันใดนั้นเอง หยางหลิงก็จับมือของเหลือเซินหยวนเอาไว้ คลี่ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่า ข้าเพียงอยากทำอะไรบ้าง อาจารย์ดีต่อข้าถึงเพียงนั้น ข้าจะผิดต่อเขาไม่ได้ เมื่อเทียบกับเจ้าแล้ว ที่ผ่านมาข้าอ่อนแอเกินไป แต่อันที่จริงก็เป็นความจงใจของข้า หากข้าถูกโบยจนตาย เมื่อพวกเขารู้จะต้องเดือดดาลเป็นแน่ ราชสำนักก็จะวุ่นวายจนไม่อาจควบคุม การตายเนี้ยก็ถือเป็นการกระตุ้นขุนนางฝั่งชิงหลิวไปในตัว หลัวเซินหยวนก็เลยบอกว่า เหตุใดเจ้าต้องทำเช่นนี้ ช้าเร็วก็ย่อมมีหนทางอื่น หยางหลิงเลยว่าหนทางอันใด พวกฝั่งชิงหลิวน่ะเริ่มหวาดกลัวกันแล้ว ข้าเพียงแต่คิดถึงเซียนหลง หากข้าไม่กลับไปนางคงโมโห ยามข้ากลับบ้านไม่ตรงเวลานางก็มักจะโมโหเสมอ ข้าผิดต่อนางไม่อาจอยู่เป็นเพื่อนนางได้แล้ว ซึ่งตอนนี้พูดเนี่ยหยางหลิงก็หลับตาลง เพราะว่ารู้สึกอ่อนล้าก็คือไม่ไหวแล้วนั่นแหละ ส่วนหลัวเซินหยวนที่ถูกหยางหลิงกุมมือไว้แน่น ก็กล่าวสิ่งใดไม่ออก และยังถูกหยางหลิงทำให้อารมณ์สั่นคลอน หลัวเซินหยวนจึงคุกเข่าลงช้าๆแล้วก็กล่าวว่าเจ้าไม่ต้องพูดอีกแล้ว ข้าจะให้คนไปเชิญหมอที่ดีที่สุด ยาสมานแผลถูกเลือกชาล้างออกไปหมดแล้ว ยาเหล้ารีบไปเอายามาเร็วเข้า แต่ในตอนนี้หยางหลิงลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็เลยกล่าวว่าเจ้าฉลาดกว่าข้า เจ้าไม่ชอบข้าแต่ข้าใกล้ตายแล้ว เจ้าต้องสังหารเขาจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้ แล้วหยางหลิงเนี่ยก็พึมพำด้วยเสียงที่เบาว่า เจ็บเหลือเกินข้าพลิกตัวไม่ได้ เจ็บปวดเหลือทน หลัวเซินหยวนที่เห็นแบบนั้นก็หลับตาลง เรามองหยางหลิงที่เริ่มนิ่งไป มือก็สิ้นเรี่ยวแรง หลัวเซินหยวนจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งว่าแน่นอน ใต้หล้าเนี้ยจะต้องมีมวลน้ำอันยิ่งใหญ่ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะละโมบชีวิตรักตัวกลัวตาย ไม่ใช่ทุกคนที่ลุ่มหลงในชื่อเสียงเกียรติยศ จะต้องมีคนพรรค์นี้ คนที่หยิ่งผยอง คนที่ทะนงในศักดิ์ศรี จากนั้นหลัวเซินหยวนจึงลุกขึ้นยืน และคิดว่าเรื่องหลังจากเนี้ยก็ให้ตนเป็นผู้จัดการเอง เมื่อล่วงเข้าสู่ยามวิกาลลู่เจียเสียที่กำลังสะสางงานอยู่ในห้องหนังสือ เซี่ยหมิ่นก็เดินมาด้วยท่าทีที่ร้อนรน กระทั่งหมวกที่อยู่ด้านหลังเสื้อคลุมก็ยังไม่ทันสวม องครักษ์ก็ก้าวเข้ามาขวางนางไว้ เซี่ยหมิ่นจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบว่าให้เขาออกมาพบข้า ลู่เจียเสียที่ได้ยินเสียงดังจากด้านนอกเนี่ยก็หมดความอดทน เพราะเหล่าองครักษ์ไม่กล้าปล่อยเซี่ยหมิ่นเข้าไป แต่เซี่ยหมิ่นก็ยืนกรานจะเข้าไปให้ได้ จึงเกิดการยื้อยุดกันไม่หยุด พอลู่เจียเสียเดินออกมาหยุดอยู่ข้างหน้าเซี่ยหมิ่นก็คลี่ยิ้มแล้วก็กล่าวออกมาว่า พี่สะใภ้ใหญ่ที่ข้าไว้หน้าท่านไม่ใช่เพื่อให้ท่านมาก่อความวุ่นวาย เซี่ยหมิ่นเนี่ยก็จ้องลู่เจียเสียตรงๆ แล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า เจ้าจับนางกลับมาแล้วใช่หรือไม่ คนที่เจ้าแต่งรับเป็นภรรยาคราก่อนใช่นางหรือไม่ แต่ลู่เจียเสียเนี่ยไม่ตอบคำถามแล้วก็บอกว่าเหตุใดท่านต้องซักไซ้ให้มากความ แล้วก็กวักมือเรียกคนให้ไปส่งฮูหยินใหญ่กลับ เซี่ยหมิ่นก็เลยชี้หน้าลู่เจียเสียแล้วก็บอกว่าลู่เจียเสีย คนเช่นเจ้าไม่เคยรู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งใดคือความรัก เจ้ารู้จักเพียงการแข่งแย่งช่วงชิง ยามเนี้ยนางยังชอบเจ้าหรือ เหตุใดเจ้าจึงไม่ปล่อยให้นางได้มีชีวิตที่สงบสุข นางเคยใช้ทั้งชีวิตของตนร่วมเล่นกับพวกเจ้าครั้งหนึ่งแล้ว เท่านี้ยังไม่พออีกหรือ สำหรับเซี่ยหมิ่นแล้วในใจของนางนี่มีความอัดอั้นบีบคั้น อย่างน้อยเซี่ยหมิ่นก็หวังว่าในเรื่องราวบ้าๆเนี่ยควรจะมีสักคนที่ได้พบกับความสุขแท้จริง ส่วนลู่เจียเสียที่ได้ฟังเนี่ยก็นิ่งเงียบ เพราะว่าคำพูดของเซี่ยหมิ่นเนี่ยทิ่มแทงจุดที่สร้างความเจ็บปวดให้กับลู่เจียเสีย จากนั้นลู่เจียเสียก็เลยกล่าวว่าส่งนางกลับไป พูดจบแล้วลู่เจียเสียก็เลยหมุนตัวกลับไปที่ห้องหนังสือ แต่เสียงของเซี่ยหมิ่นก็ยังคงดังขึ้นจากด้านหลังว่าลู่เจียเสีย คนเช่นเจ้าไม่คู่ควรให้ผู้ใดมารัก ต่อให้เจ้าครอบครองสิ่งต่างๆมากกว่านี้ แล้วจะอย่างไรเล่า ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ อันเนี้ยจี้ใจดำเข้าจริงๆ ลู่เจียเสียที่กำลังจะเดินเข้าห้องก็เลยพลันชะงักนิ่ง เราก็หัวเราะเสียงหยันดังขึ้นมา หมุนตัวกลับมาเดินเข้าประชิดเซี่ยหมิ่น จับจ้องเซี่ยหมิ่นด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วก็กล่าวว่า เจ้ารู้สึกว่าเจ้าคู่ควรกับการถูกผู้อื่นรักหรือ ช่างโง่งมนัก ความตื่นรู้แม้เพียงเศษเสี้ยวก็ไม่มี เซี่ยหมิ่น เจ้าใช้ชีวิตอย่างน่าเวทนามาทั้งชีวิตแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าคนที่ร่วมเรียงเคียงหมอนกับเจ้าเป็นคนอย่างไร เซี่ยหมิ่นเนี่ยจ้องลู่เจียเสียด้วยสายตาที่รื้อรั้นเย็นชา แล้วก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ดูแคลนว่า ข้ากับเจียหรันมีความรักผูกพันกันลึกซึ้ง คนเช่นเจ้าจะเข้าใจได้อย่างไร ลู่เจียเสียที่ได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าเซี่ยหมิ่นน่าสมเพชอย่างยิ่งก็เลยบอกว่า เขาเคยลักลอบมีความสัมพันธ์กับพี่สะใภ้รอง เรื่องนี้เจ้าไม่เคยล่วงรู้ใช่หรือไม่ มีปีหนึ่งในวันส่งท้ายปีเก่าเขาไม่ได้กลับมา บนร่างเขามีถุงหอมใบหนึ่งที่สตรีอื่นมอบให้ บนนั้นปักอักษรหวั่นเจ้าจำได้หรือไม่ นั่นคือพระนามส่วนพระองค์ของพระชายาเอกแห่งองค์รัชทายาทในปีนั้น พี่ชายใหญ่ช่วยองค์รัชทายาทวางแผนการกลยุทธ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ลักลอบมีความสัมพันธ์กับพระชายาเอกขององค์รัชทายาท เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฮองเฮาตรัสกับข้าเอง เซี่ยหมิ่นที่ได้ฟังเนี่ยก็ก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวใช้สายตาพิกลจับจ้องมาที่ลู่เจียเสีย ลู่เจียเสียเนี่ยก็เลยพูดต่ออีกว่า เขามักลักลอบพบเจอกับพี่สะใภ้รองในป่าไผ่เล็ก มีปีหนึ่งที่ฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวว่าจะถางป่าไผ่นั้น พี่ใหญ่ก็เป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วย เรื่องเนี้ยพี่สะใภ้ใหญ่คงจำได้ใช่หรือไม่ ท่านย่อมรู้ว่าข้าไม่มีความจำเป็นต้องหลอกท่าน พี่สะใภ้รองมีความลึกซึ้งต่อพี่ใหญ่ ยามเนี้ยท่านลองตึกตองดูว่าแท้จริงแล้วพี่สะใภ้รองตายอย่างไร นางตายหลังจากที่พี่ใหญ่จากไป ท่านไม่รู้สึกว่าแปลกหรือ เซี่ยหมิ่นที่ได้ฟังเนี่ยก็เกิดความคิดสับสน แล้วก็คิดว่าถูกต้องลู่เจียเสียน่ะไม่จำเป็นจะต้องมาหลอกลวงตัวเองด้วยซ้ำ และเซี่ยหมิ่นเองก็เคยเห็นถุงหอมใบนั้น แต่ก็เป็นเพราะเซี่ยหมิ่นเชื่อมั่นในตัวลู่เจียหรันจึงไม่ได้ซักไซ้ให้มากความ และท่าทีของลู่เจียหรันที่มีต่อป่าไผ่ผืนนั้นก็ดูประหลาดอย่างยิ่งยวด อันที่จริงเมื่อตึกตองให้ละเอียดก็จะพบจุดน่าสงสัยมากมาย เพียงแต่ไม่มีผู้ใดคิดถึงว่าลู่เจียหลันผู้มีรูปลักษณ์อ่อนโยนสง่างาม แต่ก็คงไม่มีใครที่จะคิดถึงไปในทิศทางนั้นได้ เพราะอย่างแรกเลยด้านที่เซี่ยหมินเห็นน่ะก็คือปฏิบัติต่อเซี่ยหมินอย่างดีเลิศอนุที่มีก็เป็นอดีตโหฮูหยินที่พยายามยัดเยียดให้กับลู่เจียหลันทำให้ลู่เจียหลันนะจำเป็นต้องยอมรับไว้ หลังจากที่ลู่เจียหลันเสียชีวิตไป อดีตโหฮูหยินเนี่ยก็ตามติดจากไป น้องสะใภ้รองก็ร่ำไห้เจียนจะขาดใจหน้าป้ายวิญญาณ ต่อมาก็ล้มป่วย แต่เพราะไม่ยอมดื่มยาจึงได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ถึงจะคิดได้แบบเนี้ยแต่เซี่ยหมินก็พูดออกไปว่าข้าไม่เชื่อข้าไม่มีทางถูกเจ้าปั่นหัวง่ายๆข้ากับลู่เจียหลันเชื่อใจกันรักกัน ลู่เจียเสียที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่อยากที่จะสนทนากับเซี่ยหมินอีกต่อไป เขาเสียดายลมปากที่จะพูด และตัวเขาเองก็ยังมีงานจำนวนมากที่ต้องสะสาง ส่วนเซี่ยหมินเมื่อเห็นว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถเกลี้ยกล่อมลู่เจียเสียได้ก็เลยให้สาวใช้ในช่วยประคองตนเองกลับ นางเดินออกไปจากเรือนของลู่เจียเสียอย่างเนิบช้า แต่ก็ไม่รู้เพราะว่าสาเหตุใด ฝีเท้าจึงซวนเซเล็กน้อยราวกับเดินได้ไม่มั่นคง มือของเซี่ยหมินก็คล้ายกำลังสั่นระริก เซี่ยหมินหลับตาลง นางนึกถึงเรื่องราวต่างๆในอดีต แล้วก็บอกว่าข้าไม่มีทางเชื่อเขา ข้าจะเชื่อเขาได้อย่างไร